พอบ่ได้กลับบ้านก็เกือบสามปีแล้วเนาะ มันก็เลยหลาย สบายดีพ่อพี่น้องทุกๆคน พ้อกันแล้วพี่น้องกับช่องของแอร์ดอนนา มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งที่แบบว่า หลังจากที่แบบไอ้ลงคลิปที่แบบว่าเฮาไปซื้อของ แต่ว่ามื้อนี้เฮาก็เลยสิมาจัดของเนาะกลับไปมนุษย์เมียพี่น้อง ไปนั่งเก็บอยู่ เดี๋ยวเฮาสิมาเก็บของ โอ้กระสอบ สอบใหญ่ ก็มีเสื้อมีหยังก็ข้าวต้มขนมก็ยังบ่ได้ซื้อดอกเนาะ เพราะว่าอันนี้คือแบบ จัดอันนี้ก่อนแล้วขนมจั่งไปซื้อ เตรียมไว้ก่อนเนาะ สบู่อะ นี่เป็นสบู่นะพี่น้อง ของใช้แหละเนาะ ของใช้ประจำวัน เพราะว่าเอาเมือฝากให้ญาติพี่น้องแหน่แล้วก็แบบ คือบ้านเรามันก็มีมันบ่มีให้เลือกหลายเนาะพี่น้องเนาะ อยู่เมืองอยู่ประเทศไทยมีให้เลือกหลายก็เลยซื้อเมือ แต่บ่มีของฝากของต้อนเพิ่นก็เลย ให้สบู่คนละก้อนก็พอแหละเนาะ <laughs> ขนมคนละก้อน เพราะว่ามันก็บ่ได้ซื้อหยังหลายดอก ส่วนมากก็นี่แหละเสื้อผ้า เสื้อผ้าเก่าแหน่
อยากขยี้มันสิ
กางเกง หยังหยังนี่ แปรงสีฟัน ยาสีฟัน ของใช้ต่างๆ ให้มนุษย์ให้มนุษย์เมียเก็บเนาะ นางเก็บอันนี้โอเคกว่า เรายืนเบิ่ง แยกเสื้อผ้าไว้พี่น้องเอ้ย เพราะว่าต้องกลับบ้านก็ต้องไอ้ อิหยังอะ ต้องกักตัวอีกเนาะ ไปกักตัวอีกไอ้สิบสี่มื้อ อยู่ สปป.ลาวอีกสิบสี่มื้อ ยากนำโรคบ้าโควงโควิด พี่น้องตอนนี้ก็เก็บของเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ได้ไอ้สองกระสอบพี่น้องได้สองกระสอบแต่ว่าไอ้บ่ฮู้บ่ฮู้ว่าไอ้แต่ว่ายังบ่ได้กลับมื้อนี้เนาะหรือว่าตอนนี้ เก็บไว้เก็บของไว้เฉยๆพี่น้องบางทีก็อาจจะ สิ้นเดือนบางทีก็อาจจะเดือนหน้า หรือว่า จั่งใดค่อยคุยกัน <laughs> ค่อยว่ากันเนาะแต่ว่ากลับกลับแน่นอนเนาะเพราะว่า ไอ้รอมา ฮะ คิดฮอดบ้านแฮงเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ากลับอีกแล้วแหละเนาะอีกอย่างช่วงนี้ก็ไอ้มาอีกแล้วโควิดนี่ น่าจะมาน่าจะมาอีกรอบน่าจะหนักอีกรอบเบิ่งเบิ่งท่าทางนี่ ยังบ่รู้สถานการณ์เลย แต่ว่าไอ้เก็บของเก็บหยังไว้เพราะว่าเวลาเรากลับหรือว่าจั่งใดนี่เราสิแบบกลับทันทีเลยเนาะแบบบ่ต้องแบบไปซื้อของซื้อของให้มันยากยุ่งยากก็คือถึงเวลากลับก็คือกลับเลยนะแบบซี้นะพี่น้อง จั่งใดก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆเนาะที่เสียสละเวลาเข้ามาเบิ่งมาชม พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง คลิปนี้ไปแล้วพี่น้อง สบายดีสวัสดีครับผมบ๊ายบาย
อืมบ๊ายบาย